สวัสดีครับ วันนี้เชฟทันจะมาทำข้าวผัดไฟจราจรนะครับ วัตถุดิบของเรานะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นข้าวนะครับ เชฟใช้เป็นข้าวกล้องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำปลีนะครับ เชฟหาผักสีเขียวไม่ได้นะครับ ก็เลยใช้กะหล่ำปลี ต่อไปก็จะเป็นฟักทองหั่นเต๋านะครับ ต่อไปก็จะเป็นแครอทหั่นเต๋านะครับ ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับ หั่นเต๋า แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นไข่ไก่นะครับ ใช้ 2 ฟองนะครับวันนี้ ต่อไปนะครับ เครื่องปรุงของเรานะครับ ก็จะมีผงปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ น้ำตาลทรายขาวนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นพริกไทยป่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ แล้วก็ทุบกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดจนกระเทียมหอมนะครับ เมื่อกระเทียมหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่ไก่ไข่นะครับ 2 ฟองที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นก็ผัดนะครับ ให้ไข่มันผงนะครับ ละเอียดนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนไข่เริ่มสุกนะครับ เมื่อไข่สุกแล้วนะครับ ก็ใส่ข้าวลงไปนะครับ ที่เราเตรียมไว้ 1 ถ้วยนะครับ แล้วก็ผัดข้าวกับไข่ให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสโดยผงปรุงรสนะครับ ใส่เล็กน้อยนะครับ หรือว่าตามใจชอบก็ได้นะครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ตามใจชอบนะครับ ซีอิ๊วขาวตามใจชอบนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ ปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นนะครับ เล็กน้อย ผัดจนเครื่องปรุงกับข้าวเข้ากันดีนะครับ เมื่อผัดจนได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมใหญ่หั่นเต๋าลงไปนะครับ ตามด้วยกะหล่ำปลีนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนสีเขียวนะครับ ฟักทองนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนสีเหลืองนะครับ แครอทนะครับ สัญลักษณ์แทนสีส้มนะครับ สุดท้ายนะครับ มะเขือเทศนะครับ สัญลักษณ์แทนสีแดงนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ และแล้วนะครับ เราก็ได้ข้าวผัดไฟจราจรแล้วนะครับ ตกแต่งจานด้วยหอมเจียวและพริกทอดเล็กน้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เชฟทันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เชฟทันต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับ